เรามาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ เศษ 19 ส่วน 12 เปรียบเทียบกับเศษ 15 ส่วน 8 สองตัวนี้เป็นเศษเกินเหมือนกันนะคะ แต่ก็วิธีเดิมเลยก็คือทำตัวส่วนให้เท่ากันนั่นเองค่ะ เศษ 19 ส่วน 12 กับ 15 ส่วน 8 นะคะ เราก็ดูผลคูณของ 12 และ 8 นะคะ ว่าผลคูณอะไรที่มันเท่ากันนะคะ ในที่นี้ก็คือ 24 นั่นเองค่ะ เป้าหมายของเราคือทำตัวส่วนให้เป็น 24 นะคะ ฉะนั้น 12 คูณอะไรได้ 24 ก็คือ 12 คูณ 2 นะคะ เมื่อคูณตัวส่วนแล้วก็ต้องคูณตัวเศษด้วย ตัวส่วนเป็น 24 นะคะ 19 คูณ 2 ก็คือ 19 บวกกัน 2 ตัวนะคะ ได้ 38 หรือใครจะตั้งคูณก็ได้นะคะ ต่อไปเศษ 15 ส่วน 8 นะคะ เราก็อยากให้ 8 เป็น 24 ฉะนั้น 8 คูณอะไรจะได้ 24 ก็คือ 8 คูณ 3 นะคะ คูณ 3 ทั้งล่างและก็ข้างบนนะคะ ทีนี้ก็ได้บนคูณบนล่างคูณล่างเลย 15 คูณ 3 เป็น 45 ตัวส่วนเป็น 24 นะคะ ก็จะได้เศษ 38 ส่วน 24 เปรียบเทียบกับเศษ 45 ส่วน 24 นะคะ ตอนนี้ตัวส่วนเราเท่ากันแล้ว ฉะนั้นเรามาเปรียบเทียบตัวเศษกันนะคะ ซึ่ง 38 มันน้อยกว่า 45 นะคะ ดังนั้นเราก็เปลี่ยนรูปของมันให้กลับไปเหมือนเดิมนะคะ เศษ 38 ส่วน 24 ก็คือเศษ 19 ส่วน 12 นั่นเอง ซึ่งน้อยกว่าเศษ 45 ส่วน 24 ก็มาจากเศษ 15 ส่วน 8 นะคะ ฉะนั้นข้อนี้คำตอบก็คือน้อยกว่านั่นเองค่ะ